อ่อนอ่อนอยากกินค่ะ อยากกิน <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาป้อนอีกหน่อย ถ้าไม่ได้ป้อนจะไม่ลุกนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่คนรอเขาป้อน เออ <laughs> อ่อนๆนะ <laughs> โอ้เดินตามพี่เขาเลย โอ้เนาะ <laughs> โอเคค่ะ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
จ้าสวยเขียนมาสวัสดีค่ะก่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะก่อน โอ้ <laughs> ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาหนูนะคะ เออ <laughs> ครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก่อนสวัสดีค่ะสวยก่อนจ้าสวยก่อน
โอ้จ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น วันอาทิตย์ค่ะ แม่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ <laughs> วันนี้พาลูกนางมาเล่นข้างในบริเวณศูนย์โคชศึกษาค่ะ มาเดินเล่นยามเย็นๆ แต่ว่า เหมือนเขาจะหิวนะคะ ก็เลยอ่ะ จอดต้นไทรซะหน่อยนึงค่ะ
ทิ้งเด็กน้อยคนนี้ไว้นี่เลยทิ้งเด็กน้อยคนนี้ไว้นี่เลยทิ้งไว้อยู่กับแม่เลย
<laughs> อยู่กับแม่เหรอ โอ้อย่าดื้อนะ อยู่กับแม่อ่ะ โอ้โหเจ้ามันแซบ โอ้ แรงงวงจะยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าใจสู้ค่ะ ให้เขาหาของกินก่อนนะคะ ให้เขาคุ้นชินกับสถานที่ค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว อยากหาพ่อจ๋า โอ้อยากหาพ่อจ๋าด้วย พ่อจ๋าก็มีกำลังใจเติมให้ตลอดนะคะ ดูแก้ม
ถอยไป
ดูแก้ม <laughs> ชนโต๊ะไม่ได้
ถอย
โนโน โนโน
อย่างนี้
<laughs> ไม่ใช่โต๊ะที่บ้านนะลูก โอ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เอ้ยระวัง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  โอ้ พ่อนั่งดีกว่า เดี๋ยวโต๊ะเขาโต๊ะพังนะคะ เดี๋ยวโต๊ะพัง <laughs> โอ้ย <laughs> ความเจ้าตัวแสบ ดึงไปเลย วันนี้หัดน้องนางออกเดินด้วยนะคะ แม่แม่เดี๋ยวให้เขากินให้อิ่มก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพา แม่แม่ไปชมตอนน้องนางหัดเดินนะคะ หัดเดินในที่นี้ก็คือหัดเดินเวลามีพ่อจ๋าอยู่ข้างบนค่ะ เวลามีพ่อจ๋าขี่นะคะ น้องนางถึงแม้ว่าจะเรียนหลังคนเขาแต่ว่าใจสู้นะคะ แม่แม่ <laughs> ถึงแม้จะเรียนหัดขี่หัดขึ้นหลังเพื่อนๆเขาแต่ใจเราสู้ค่ะ เวลาออกงานเขาจะได้ไม่ตื่นไม่กลัวนะคะ
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวนี้เขาหาอาหารเก่งนะ <laughs> โอ้
เออ
งวงยังไม่แข็งแรงพอที่จะเด็ดออกมาแล้วหักได้นะคะต้องแบบรูดอยู่นะคะแม่ๆยังต้องใช้สเต็ปการรูดอยู่นะคะ <laughs> พ่อจ๋าจะหนีแล้วหรือเปล่า อุ้ยเด็กน้อยอยู่คนเดียวนะ กลัวหรือเปล่ารู้แล้วค่ะ รู้ว่าพ่อจะหนีแล้ว <laughs> รู้ว่าพ่อจะหนีแล้ว ได้รสหวาน จากกล้วยจากข้าวโพดนะคะแล้วก็กิน ต้นไทรต่อค่ะ ไปะพวกเราไปกันต่อดีกว่า น่าจะเริ่มอิ่มๆแล้วแหละ เดี๋ยวพาแม่ๆชมบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆบ้านเราวันนี้ คือสิแสบคักเนาะลูกเนาะ
ต้นไทรเนี่ยชอบมากเลย
งาม ต้นไทรเขาชอบมากเลย เป็นยานะคะแม่ๆเป็นยาค่ะน้องกินได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อจ้าอันนี้ต้นอะไร ต้นนี้กินเปลือกบ่ ต้นอะไร <laughs> กินเป็นไหมล่ะลูกเอาไปถูแล้ว กินเป็นไม่เป็นไม่รู้ขออนุญาตถูก่อนจ้ะพ่อจ๋า คันหัวจริงๆเลยมีเหาเปล่าเนี่ย อย่างนี้ต้องให้คุณหมอจัดการเหาแล้ว นี่ค่ะแม่ๆ <laughs> ระหว่างทางเดินก็จะมีรอยขีดข่วนเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่า น้องก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะโอ้เดี๋ยวดูข่วน <laughs> โอ้ยถูต้นไม้ค่ะคันเดี๋ยวให้เขาเกาช่วงนี้ก่อนนะอ้วน
หักลูกหักเดี๋ยวหักลูก
<laughs> โอ้เดี๋ยวหักของเขา
เอาต้นใหญ่มา
โอ้ยเขาอยากถูโอ้ยเอ็นดูดูความก้น <laughs> เอ้ยเนาะนี่ถูต้นนี้ใหญ่อยู่ได้อยู่ต้นนี้ ถูเลยทีนี้ ปุ๊ดจำปึ๊ด <laughs> ทีนี้ก็จะเป็นรอยที่เขาถูนะคะแม่ๆขีดเส้นๆอะไรไปเลยนะคะ ถูแหละแต่ว่าสงสัยของในย่ามไงพ่อจ๋า <laughs> มาแล้วค่ะหมูอ้วนมาแล้วตาเอ ไปลูกไป อุ้ยเดินเล่นยามเย็นค่ะแม่ๆเป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ อ้วนกำลังหัดเดินค่ะ ความจริงก็ หัดเดินมาได้สักพักแล้วค่ะแต่ว่าก็ ช่วงนั้นหัดเดินไปทางสวนเนาะช่วงนี้ก็หัดเดินเข้าหาผู้คนนะคะ มาบริเวณข้างในศูนย์โคชศึกษาค่ะให้เขาคุ้นชินกับ ทุกเส้นทางที่เขา อยู่ที่นี่นะคะ เรียนช้ากว่าเพื่อนแต่เรียนชัวร์แน่นอนค่ะ <laughs> ไปครับ เก่งๆแล้วลูกเก่งๆแล้ว น้องนางเนี่ยโตถึงเวลาที่ต้องเรียนหัดขี่ข้างบนแล้วนะคะแม่ๆเผื่อท่านใดสงสัยเนาะน้องนิกเอ๊ะเขาหัดขี่กันแล้วหรอนะคะ น้องช้างส่วนใหญ่เขาจะหัดขี่กันช่วง3 ขวบนะคะ แต่ว่าน้องนางก็ เพิ่งมาอยู่บ้านเรานะคะ ช่วง3 ขวบเนาะ ก็เลยเพิ่งได้หัดกันนะคะ เลย นี่แวะมาหาคุณปู่ทองใบค่ะ เดี๋ยวพาไปอัปเดต คุณปู่ด้วยนะคะ อะละเอาให้กับมือเลยลูก ดูซิว่าเขาจะกลัวพี่เขาไหม โอ้ กับผู้บ่าวนี้ไม่กลัวเลย <laughs> กับผู้บ่าวนี้ไม่กลัวเขาเลย เก่ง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 
ได้จบแล้ว อาจารย์มาอยู่ผมได้อยู่
<laughs> เก่งเก่งแล้วเก่งเก่งแล้ว
ไปจะอะไร เก็บไปบ่อยดิ
เออ
มารู้มันทำอะไร
ก็ถือว่าน้องก็ ดีขึ้นตามลำดับ ไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆค่ะประมาณ 5 โมงเย็นนะคะวันนี้ 5 โมงเย็นค่ะเดินทุกวันนะคะ แต่ก็เปลี่ยนเส้นทางอยู่ทุกวันนะคะแม่ๆให้เขาคุ้นชิน <laughs> อยากไปหาปู่หรือเปล่า <laughs> อยากไปหาปู่อยากไปหาปู่ เดี๋ยวไว้คุณปู่หายตกมันก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาลูกนางเข้าไป หาคุณปู่ตอนนี้คุณปู่ยังตกมันอยู่หนักมากเลยเดี๋ยวเราไปอัปเดต คุณปู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องนิกพาเข้าไป แต่น้องนางเข้าไม่ได้นะคะแม่แม่ นี่จะเอ <laughs> คุณปู่มาแล้วนะคะคุณปู่ก็ตกมันอยู่หนักหน่วงมากเลยนะคะจะเห็นงาคุณปู่เปื้อนๆเพราะว่าไม่สามารถอาบน้ำให้ได้จริงๆนะคะช่วงระยะเวลาการตกมันค่ะ ป้อนได้เลยค่ะเดี๋ยวออกข้างนอกก็ได้ค่ะพี่ตาอ้วนพาพี่เขาข้างนอกก่อน
ค่าก่อน สวยมาสวย
เดี๋ยวจะโดนอันนี้
สวย สวย พี่ออกมาพ้นข้างนอกก็ได้
พี่ออกมาป้อนข้างนอกได้เลยค่ะ โอ้มาเจอพี่ๆคนสวย
สวัสดีค่ะก่อนจ้าสวย
<laughs> สวัสดีค่ะก่อนค่ะขอบคุณค่ะด้วย
จ้าสวยเสียงด้วยสวัสดีค่ะก่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะก่อนโอ้ <laughs> ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ถูกใจเลยค่ะ <laughs> จับได้ค่ะจับได้ <laughs>
กูมาปูเราตะโกยกุย
<laughs> เขินผู้บ่าว <laughs>
ครับนี่น้องมินนี่ครับ
อ๋อ กลัวไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรหยิบได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
จับไว้
<laughs>
วางให้
โอ้ <laughs> อ่อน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 แม่แม่เหลือเกินค่ะ
โอเค เก่งนะเนี่ยเมื่อเก่ง
<laughs>
เอาเมื่อบอกเอา คนช่วย profession นะลูกนะพี่ถ่ายรูปหน่อยลูก
ให้น้องป้อนก่อนให้น้องป้อนก่อนไหนน่ารักทำยังไงน่ารักทำยังไง
น่ารักก่อนไหนน่ารักไงน่ารักก่อน
น่ารักด้วยโอ้น่ารักด้วยโอ้ <laughs> เก่ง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 
สวย
ขอบคุณค่ะ
เอาเสียงเลยเสียงก่อนเสียงด้วยเสียงด้วยเสียงก่อน
ยังเคี้ยวอยู่หรือเปล่า
เสียงด้วยเสียง
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาตังค์ก่อน
อันนี้เร็ว
<laughs>
เราอะไรโอ้
อ๋อนะอ๋อคนหล่อยังให้ ต้องถึงงวงต้องถึงงวง
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าพี่ด้วยขอบคุณค่าดิสวัสดี
<laughs> รับได้ค่ะรับได้ค่ะจะ
สวัสดีค่าก่อนสวัสดีค่าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
โอ้จ้าขอบคุณค่ะ โอ้
มา
<laughs>
มา
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อืม อืม
เริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่ม
อ้อน อ่อนอ่อนอยากกินค่ะอยากกิน <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาป้อนอีกหน่อย ถ้าไม่ได้ป้อนจะไม่ลุกนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่คนหล่อเขาป้อนเออ <laughs> อ๋ออ่อนๆแล้ว
โอ้ย
<laughs> อ่าโอ้เดินตามพี่เขาเลย โอ้เนาะ <laughs>
แล้ว เอ
โอ้เคค่ะ
ยใหม่
<laughs> ไปกันค่ะแม่แม่เดินทางกลับบ้านกันนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ เห็นน้องนิดกับตาอ้วนเดินมาอ้าวน้องมินนี่นี่นาพี่ๆรีบวิ่งมา ป้อนผลไม้ลูกนางเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาแล้วก็ จำลูกนางได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราพาลูกนางกลับบ้านกันค่ะ วันนี้น้องเก่งมากเลยนะคะ อาจจะเขินๆพี่ๆเขาด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอคนเขาเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอมาเจอก็ยังเขินๆอยู่ แต่ว่าน้องก็ น่ารักนะคะ น้องนาง ไม่ทำร้ายคนอยู่แล้วนะคะ แม่ๆยิ่งถ้าเป็นพี่ผู้ชายหล่อๆนี่ นะคะ <laughs> อย่างว่าแหละค่ะ ใครมีผลไม้ก็เป็นเจ้าของน้องนางได้เลยนะคะ ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ